โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมมิชิตาก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Office Horror Story ก็ประมาณว่าแบบ เรื่องราวหลอนๆในออฟฟิศกันเหรอ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยนะครับผม Don't Don't display อะไรดี อันนี้มันเขาจะบอกอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรไปเลย เฮ็ดเคมีด่านให้เล่นด้วย Jesus เยี่ยม I feel asleep เชี่ยอะไรวะเนี่ย โห อันนี้คือรูปมือ Interact นั่นหรือ อันนี้คือกดรันเนาะ อ๋อ อ๋อออกไม่ได้อะ ฮะ ผมต้องทำอะไรวะ <laughs> ล็อกนะฮะ Let's get home ฉันต้องหาทางกลับบ้านงั้นหรือนี่ ทำไมมันหันช้าจังเลย ฮัลโหล I don't need to อ่าฉันไม่ควรมาที่นี่ นี่คือออฟฟิศมึงเหรอเนี่ย ฮัลโหล ออฟฟิศเลยวะเนี่ย <laughs> Exit ทางออก มีเลือดให้ด้วยแสดงว่าอืม ผมต้องควรเอ่อไปทางไหนวะเนี่ย ข้างบนเหรอ ก็ไม่ได้แฮะ ออฟฟิศเลยวะทำไมเป็นแบบ How อันนี้คืออะไร เนี่ยทำไมมีชั้นแบบนี้ด้วย อะไรวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ฉันกลับมาออฟฟิศงั้นหรือ อ้าว อันนี้คืออะไร ลูกศรนี่คืออะไร คืออะไรอ่ะ เอา ฮัลโหล นี่ห้อง ซี อี โอ หรือเปล่า <laughs> ห้อง ซี อี โอ แล้วลูกศรนี่คืออะไร เฮ้ ห้องนี้คือห้องอะไร อ๋อ มันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันอ่านซับไม่ทันนะโหล อ๋อ มันเป็นกระจก นึกว่าไม่มีก็ อุ๊ย ฮะ
Wait a minute. Who are you?
เฮ้ยโยเพื่อน ว่าไง ทำอะไรอ่ะ ฮู้ห้องน้ำ เดี๋ยว ห้องน้ำชายและหญิงเข้าด้วยกันเลยเออ อืม แปลกๆนะ <laughs> อืม ไม่ใช่ ว่าใครจะเข้าด้วยกันอู้นี่อะไรเนี่ย ฮะ หนานี่ นี่เป็นออฟฟิศอะไรกัน <laughs> ห้องน้ำทะลุ <laughs> อ้าวสวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนนะ หรือมันต้องให้ไปหาเพื่อนวะ เออ ไม่ใช่เพื่อนเราไม่อันนี้สิ อ้าวล็อก ให้เพื่อนมันล็อกอ่ะ อ่าชิต มันมีคนอยู่ข้างในนั้นน่ะ แต่ไม่มันล็อกอ่ะ ฮัลโหล ไม่มี อุ้ยเดี๋ยว เพิ่งเห็นว่าทางไปต่อได้ อ๋อ เป็นห้องเก็บ อ๋อ นี่ไง ฮะ ฮะ อะไรวะ อย่ามานะเพื่อน กูมีค้อน <laughs> อย่ามานะเว้ย หายไปแล้ว เออ เออ เอาดิ มาดิ เอาไปไหนแล้วอ่ะ นี่มันโต๊ะเรานะ ฮัลโหล อุ้ย อะไรอ่ะ นี่กุญแจ ห้องนี้มีอะไร เอาประตูบั๊กอีก อืม มาดิ กูมีค้อนนะเว้ย <laughs> เดี๋ยว เสียงใครเลื่อยเลยวะ What the เหมือนผมกำลังจะเจอ ฮะ เฮ้ยโยเพื่อนเฮ้ยโยเฮ้ยโยเฮ้ยโย ทำไร ติดบั๊กหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยโยเฮ้ยโยเฮ้ยโย อะไรเนี่ยอยู่ ท่อระบายน้ำ หรือว่าอยู่ในห้องใช่หรอ ท่อระบายอากาศหรือเปล่าท่อแอร์ ฮะ หาคอมพิวเตอร์ตู้น้ำ โอ้ เฮ้ยตกใจหมด คุ้มครองข้าด้วย หายไปไหนอะ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวมันทำไมให้มีเก็บกุญแจ มา สงสัยเราต้องได้สู้กันแล้วฮะ คือผมไม่รู้ว่ามันต้องให้ทำอะไรนี่สิ อ๋อต้องหาเก็บกุญแจให้ครบสามอัน เพื่อเปิดประตู Jesus Christ น่ากลัว <laughs> รู้สึกเสียวนิดๆ เฮ้ยโย ไม่มีแฮะ แล้วนี่คืออะไร ลูกศรนี่คืออะไรวะ ไม่รู้ แล้วกุญแจจะหาจากไหนอ่ะ อีกอย่างมันวิ่งแบบแบบ stamina ไม่ลด ไม่มี stamina คือวิ่งได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่เหนื่อยอ่ะ เฮ้อ ฮะ ไม่รู้ผมตีอะไรแล้ว ประเด็นคือกุญแจ อยู่ไหน อุ้ย ตกใจ เฮ้ย นี่ไงกุญแจ อุ้ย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 เดี๋ยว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 เอาดิ เอาดิ ของทางอ่ะฮะฮะหืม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  หืม หืม ตกใจ <laughs> อะไรวะเนี่ย อุ้ยได้เจอเจอหนึ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ตกใจจริงอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็วาร์ปมาอยู่ข้างหลังเป็นไงล่ะ เจอคอนของไอ้เทพ เทพทอเป็นไงล่ะ เฮ้อ เออ อืม หืม หืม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 อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วอันนึง เฮ้ย มันจะมาไหม
Two thousand years later.
เฮ้ย มาดิ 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 เออ เออ มาดิ <laughs> เริ่มไม่กลัวแล้ว เริ่มไม่ใช่เกมผีแล้ว ไม่อยู่ทุกคน เจอแล้ว <laughs> ใครมันพายัดไว้ในส้วมมาฮัลโหล โอเคขอคิดเอา ต้องหาทางออก ต้องไปทางออกของออฟฟิศ ได้ เจอตัวนี้อย่างมันวะทุกคน มาละ มาดิ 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 เออ เอาดิ เออ นี่ <laughs> The Fire Weapon ไม่ได้แฮะ อ่ะ ห้องนี้เปิด This ไม่ใช่ทางนี้เอา ทางไหนอะ ล็อกอีก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมด ไอ้บ้า มาดิ คิดว่ามีเลือดแล้วเฟี้ยวอ่ะฮะ หืมหืม ยังไม่ตาย เอาดิ I need to Go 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 เฮ้ยสวัสดีเพื่อน อืมอืมอืมลากหัวคมๆเป็นไงล่ะ <laughs> หาทำ ซี พี ยู What ส้วมทำไมกับหัวอย่างนี้ ผมว่ามันเริ่มสนุกขึ้นแล้วอะ ต้องการกุญแจ แน่ อีกแล้ว หากุญแจอีกแล้ว แล้วจะไปหาจากไหนทีเนี้ย How อุ้ยสวัสดีเพื่อน ขนลุกแล้วเนี่ย นี่ นี่ เอาดิ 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 ลากหัวคมๆอ่ะ <laughs> อืม ตายยัง ตายแล้วแหละ ไอ้บ้าตกใจหมด กุญแจ กุญแจไม่มีอ่ะ หาจากไหนอ่ะ อ๋อ ขอโทษฮะ นี่ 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 ตายไปสิ ไอ้โง่เอ้ย <laughs> เกมนี้ก็สนุกนะทุกคน <laughs> อ่า อ่า ติด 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 โอ้ เจออีกแล้ว นี่เป็นไง สเต็ปนี้ข้าได้มาจากการ เออ เฮ้ย อืดขึ้นหรือเปล่าวะเราอะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อะไรอะ คืออะไรอะ บั๊กหรือเปล่า ใช่แน่ๆ อ้าว ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย เดี๋ยว นี่มัน เตรียมโว้ย เอาดิ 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 <laughs> เอาดิ <laughs> เอาดิ อัปเกรดอาวุธแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยว ในออฟฟิศคือมีส้วม นี่คือห้องออฟฟิศส่วนตัวปะเนี่ย <laughs> ฮัลโหล โอเค ออกได้แล้ว อืม อืม หัวคมๆ เมื่อกี้มันให้ทำอะไรนะ อ้าว ลืมแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันให้ทำอะไรอ่ะ อ่า ยังล็อกออกไม่ได้ อย่าเรอย่าเรใครเลื่อย หืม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  หืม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  อะไร อะไรหืม ชั้นบนหรือเปล่า ใช่จริงด้วย ต้องหาตามหากระดาษ เอากดผิด ต้องการคีย์ ทำไมเสียงมันดูแบบ โอ้โหเดี๋ยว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  หมาแม่งซึ่งมีเสียงจำสแกร์ หืมหืมหืม หืมหืม หืมหืม ตายไปซะ ตกใจอีก อ๋อ นี่คือเปลี่ยนอาวุธเทียม แต่เสียงอะไรเนี่ย เสียงใครทำอะไรอ่ะ มีบอสตัวใหม่เหรอ ตีทีเดียวแตกเลยเหรอ เสียงอะไรอ่ะ หัวแตกไปดิ เสียงอะไร อ่าฮะ อ๋อ มันให้เก็บกี่แผ่นวะ แล้วเสียงอะไรเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ย <laughs> โหล เริ่มไม่น่ากลัวแล้ว รู้สึกว่าเริ่มตกใจนิดหน่อย แล้วก็ โอเค หากุญแจเจอแล้ว แล้วอันนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไร หืม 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 แล้วนี่คืออะไร คือบั๊กเหรอ อืม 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 มาบ่อยนะเรา ได้กุญแจมา เปิดห้องไหนไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อใช่เมื่อกี้ผมได้ไปหาแผ่นหนึ่งมา มันแบบซ่อนอยู่ใต้ไอ้รูปใต้ไอ้กระจกอะใครจะเห็นว่าฮัลโหล อีกแล้ว จะบอกนะให้ต้องเข้าไปในห้องนี้อีก อุ้ย ตอนนี้มีระเบิดมือ เอาวะ ไม่มีระเบิดสักอัน เตียงอยู่ไหน อือหือ โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โห double kill เลยนะจังหวะนี้ นี่ไงนี่ไง ต้องให้เก็บกี่กระปุกอะ เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรอะ ระเบิดเหรอ เฮ้ยมีปืนไหม <laughs> รู้สึกจะยิงคน อะไรวะเนี่ย มันเริ่มจะ horror ไหมเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะติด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  เฮ้ <laughs> เสียงเก็บของนี่มันคุ้นๆแฮะ เอ้ยเดี๋ยว แล้วผมมาทำไมวะเนี่ยวู้ <laughs> ไฟตะโฮ อะ <laughs> ตาย โอเคก็ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผม กดแชร์กดติดตามผมด้วย ถ้าถามว่าทำไมผมถึงอ่าตัดจบแบบนี้เพราะว่า คือกว่าจะหาของเห็นแล้วแบบคือเกมมืดมาก ไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรให้ <sighs> ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ไปแล้ว
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。